มีคลิปนะคุณยายคนหนึ่งเหลืออด
ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงดีอัดคลิปด่าเลยด่าตำรวจนะ
อืม
คุณยายคนนี้เนี่ยอายุ 75 ปี บอกว่าไม่พอใจ เพราะว่าถูกตำรวจสภ.โนนสูง จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยบุกเข้ามา เห็นบอกมาจับคนที่ลักลอบเล่นพนันในพื้นที่ แต่มาเนี่ยบ้านก็ผิดหลัง แถมยังมาต่อว่าดูถูกเหยียดหยามลูกชายของคุณยายด้วยนะครับ ลูกชายคุณยายเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน แต่ว่าพิการมีขาข้างเดียวนะฮะ คุณยายโมโหครับเอาเดี๋ยวลองฟังคุณยายที่อัดคลิปเนี่ยด่าตำรวจหน่อยฮะ
ถึงตำรวจโนนสูงด้วยค่ะ เมื่อคืนนี่มาพิษบ้านน่ะยังมาว่าเจ้าของบ้านอีก ผู้ใหญ่ขาเดียว ลงกูลงมึง ทำไมเป็นตำรวจทำไมมารยาทไม่ดี ประชาชนน่ะ เป็นหน่อยหรือเป็นใหญ่ ฮะประชาชนน่ะควรจีว่าให้สิทธิ์เขาถึง เขาบ้านพิษเขาตั้ง4 ทุ่ม 5 ทุ่มเขาพิษแล้วยังมาว่าผู้ใหญ่ขาเดี่ยว อ้าวถ้าขาเดี่ยวเขาจะเรียกมาเป็นผู้ใหญ่นี่กฎหมายเขาไม่ให้เขาจะเป็นเองได้นี่ โปรด ผู้หมวดผู้กองอะไรที่ว่าเป็นหัวหน้า โรงพักกันนะ สั่งสอนลูกน้องเดิงที่มาเมื่อคืนนี้นะ ฮะฉันโมโหมาว่าลูกฉัน มันเกิดเรียกเกิดไม่ได้ เมื่อคืนนี่มาพิษบ้านยังมาว่า
มาก็มาผิดบ้านนะครับ
อืม
แล้วก็บอกให้เนี่ยสั่งสอนลูกน้องหน่อย โมโหเนี่ยมาว่าลูกฉัน
อืม
ลูกของคุณยายเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ แต่ว่าพิการขาขาดเนี่ยถูกเหมือนกับว่าตำรวจเนี่ยพูดในทำนองแบบเหยียดๆอ่ะผู้ใหญ่ขาเดียวอะไรทำนองนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวไปสอบถามคุณยายเสงี่ยมเจิมเกาะอายุ 75 ปี ยายคนเมื่อสักครู่นี้นี่นะครับ บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคืนวันที่ 11 กุมภาพันธ์ตอนประมาณ 5 ทุ่ม นายจรินเจิมเกาะอายุ 38 ผู้ใหญ่บ้าน
จะยกอะไรขึ้นถึงเก้าอี้
บ้านดงพรองพัฒนาหมู่ที่ 16 ตำบลหลุมข้าว ซึ่งเป็นลูกชายของคุณยายได้โทรศัพท์แจ้งตำรวจบอกว่ามีการลักลอบเล่นการพนันในพื้นที่ ต่อมาทางชุดสืบสวนสภ.โนนสูงตำรวจมากัน 5 นาย เข้ามาสอบถามลูกชายว่าบ้านหลังไหนที่เล่นการพนันระหว่างที่สอบถามมีตำรวจคนหนึ่งบอกว่าใช่บ้านของผู้ใหญ่บ้านขาเดียวหรือเปล่านะครับคุณยายบอกได้ยินคำนี้แล้วรู้สึกโกรธที่ คำพูดเนี่ยเหมือนมาทิ่มแทงปม
เมื่อคืนนี่มาพิษบ้านยังมาว่าเจ้าของบ้านอีก
นะ ดูถูกลูกชายของคุณยายก็เลยโมโหครับอัดคลิปด่าตำรวจซะเลยโดยให้หลานชายเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปให้คุณยายก็บอก
ผู้ใหญ่ขาเดียว ทำไม ตำรวจทำไมมารยาทไม่ดี
อยากจะให้ตำรวจเนี่ยออกมาขอโทษเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
ประชาชนน่ะ เป็นหน่อยหรือเป็นจะมาจับไฮโล จับไม่ได้จะเสียเซนหรืออะไรก็ไม่รู้ มันดึกมันอะไรเหรอเนาะ ก็รู้แหละ ว่าตรงไหนหลินอะไรหลินแต่ว่าฟอร์มก็ไม่รู้มาว่าลูกฉันว่า ป้ายก็เบอร์เลอร์อยู่เนาะป้ายก็เบอร์เลอร์กับเขามา ที่ไม่ได้ลูกสาวอ่ะ มาพูดกูพูดมึง มาพูดกูพูดมึงโอ้นี่ผู้ใหญ่ขาเดียวว่ะ ช่ำเข้าไปในใจเลย เราใครที่เลือกเกิดได้ อยากให้เกิดมาหล่อสวยงามทุกคนหมายว่าผู้หญิงผู้ชาย ทำไมถึงพูดอย่างนี้อยากให้ ผู้กำกับที่ดูแลที่พวกที่มานั่นแหละ จักว่า เขาชื่ออะไรชื่ออะไรมาอะไรฉันไม่รู้ชื่อเขาดอก ให้สั่งสอนลูกน้อง กับประชาชนนะให้ทำที่ที่ดี ตำรวจแบบนี้นิสัยไม่
คุณยายบอกเนี่ยฝากผู้กำกับสภ.โนนสูงนะสั่งสอนลูกน้องหน่อย
จะได้
มาว่าลูกชายฉันได้ยังไง
ค่ะ อยากให้ออกมาขอโทษเลยนะ
นี่นะครับ
ก็คือจริงๆมันก็เหมือนเป็นการบูลลี่นะคะ
ครับ
เป็นการดูถูกแบบนั้นน่ะ
อ๋อ ครับ
ใช้คำพูดที่ไม่ถูกไม่ควร คุณยายว่าแบบนั้น
อ่ะนี่นะครับ